วันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมใน อี พี ที่แล้วผมมาวัดมัชฌิมวาสนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับผมเพื่อจะมา บูชาสักการะกราบหลวงพ่อนาคนะครับผมพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองอุดรอยู่ที่วัดมัชฌิมวาสนะครับบริเวณที่ผมจอดรถฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของวัดนะครับผมก็คือบริเวณต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ในประวัติศาสตร์การ สร้างเมืองอุดรนะครับผมมีการกล่าวถึงต้นไม้อยู่ สองชนิดนะครับผมก็คือ หนึ่งต้นหมากแข้งยักษ์นะครับผมผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสืบกันมาว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับผมในพื้นที่แห่งนี้บริบูรณ์ไปด้วยแหล่งน้ำแล้วก็สัตว์ป่านะครับผมเกิดมีผู้คนมาอยู่อาศัยแล้วก็รวมกลุ่มกันจนเป็นชุมชนใหญ่นะครับผมใจกลางชุมชนนี้จะมีต้นมะเขือพวงยักษ์นะครับผมหรือ ภาษาอีสานนะครับผมก็จะเรียกว่าต้นหมากแข้ง ต้นหมากแข้งนี้ยืนต้นอยู่มาได้หลายร้อยปีนะครับผมถึงกาลหนึ่งก็ตายลงอย่างไม่ทราบสาเหตุนะครับผมคนในชุมชนก็ร่วมใจกันสร้างเป็นสถูปเจดีย์ครอบบริเวณโพนดินที่มีต้น หมากแข้งนี้ไว้นะครับ แล้วสถาปนาเป็นวัดเกิดขึ้นนะครับผมภายหลังเกิดอหิวาตกโรคนะครับระบาดในชุมชนนะครับผู้คนก็อพยพแล้วก็ทิ้งร้างบ้านเมืองไปนะครับผมจนกระทั่งปีพศสองพัน สี่ร้อยสามสิบหก นะครับผมกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะครับผม เดินทางมาพบสถานที่แห่งนี้นะครับผมก็ได้จัดตั้งเป็นค่ายทหารนะครับจนเกิดเป็นชุมชนที่หนาแน่นขึ้นนะครับแล้วก็มีการตัดถนนหนทางจนเกิดเป็นชุมชนใหญ่แล้วก็สถาปนาขึ้นเป็นเมืองอุดรธานีครับ ต้นไม้ต้นที่สองนะครับผมที่จะพูดถึงก็คือต้นศรีมหาโพธิ์นี่แหละครับผมย้อนกลับไปตอนที่กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะครับผมมา ตั้งค่ายพักทัพที่นี่นะครับผมก็คือบริเวณต้นศรีมหาโพธิ์ที่อยู่ในปัจจุบันนี้เองนะครับผมซึ่งมีมาก่อนการสร้างเมืองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วต้นหมากแข้งนะครับผมแล้วก็ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับผมก็คือต้นไม้สองชนิดนะครับผมที่มีบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์การสร้างเมืองอุดรนะครับผมมาวันนี้ผมก็ จะ พาเพื่อนๆพี่ๆมาชมรอบๆบริเวณต้นศรีมหาโพธิ์นะครับผมเป็นหมุดหมายในประวัติศาสตร์นะครับของการสร้างเมืองอุดรธานี ว่าผ่านมาหลายร้อยปีในปัจจุบันนี้จะมีสภาพเป็นอย่างไรนะครับผมทางเทศบาลจังหวัดอุดรธานีนะครับผมก็ได้ จัดเป็นศูนย์เรียนรู้ทางประวัติศาสตร์นะครับผมในการสร้างเมืองอุดรไว้นะครับผม นี่ครับ ผมเดิน จาก บริเวณ ที่ผมจอดรถนะครับผมเข้ามาในบริเวณ ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นี้นะครับผมทางเทศบาลเมืองอุดรธานีนะครับผมก็ได้จัดเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพระภูมิเจ้าที่นะครับผมมีคำนมัสการพระภูมิเจ้าที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ในประวัติศาสตร์เมืองอุดรนะครับผมว่าถือกำเนิดเกิดมาอย่างไร ต้นศรีมหาโพธิ์มีความสำคัญในยุคสมัย ต่างๆนะครับผมซึ่งมีการจดบันทึกนะครับผมของการสร้างเมืองอุดรก็จะมีต้นไม้นะครับผมที่กล่าวถึงอยู่สองต้นตามที่ผมได้กราบเรียนเพื่อนๆพี่ๆไปนะครับผมก็คือต้น หมากแข้งนะครับผมซึ่งเคยดำรงยืนต้นอยู่ในบริเวณวัดมัชฌิมวาสนะครับปัจจุบันนี้ไม่มีให้เห็นแล้วนะครับผมแม้แต่สถูปเจดีย์นะครับผมซึ่งสร้างครอบโพนเนินดินที่เป็น ตอของต้นหมากแข้งในปัจจุบันนี้ก็ไม่มีให้เห็นแล้วนะครับผมคงเหลืออยู่แต่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่พบในสถูปตอนที่รื้อเจดีย์ออกนะครับแล้วก็ได้นำไปประดิษฐานไว้หน้าพระอุโบสถวัดมัชฌิมวาสก็คือหลวงพ่อนาคในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ใต้เงาต้นศรีมหาโพธิ์นะครับผมบริเวณรอบๆนี่ ลื่นลมเป็นอย่างมากนะครับผมทั้งๆที่อยู่ใจกลางเมืองอุดรนะครับผมถ้าเดินออกไปทางฝั่งตลาดบ้านห้วยนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าการจราจรนะครับผมพลุกพล่านอยู่พอสมควรนะครับผมแล้วก็ผู้คนนะครับอยู่เต็มไปหมดนะครับผมพอมา บริเวณรอบๆต้นโพนะครับผมทั้งๆที่เป็นใจกลางเมืองนะครับผมกับ มีบรรยากาศที่รื่นรมนะครับผมเหลือเชื่อว่าตรงนี้เป็นใจกลางเมืองอุดรธานีนะครับผมอยู่ห่างออกไปก็จะมีทั้ง ศาลหลักเมืองนะครับผมแล้วก็หนองประจักษ์นะครับผมซึ่งในปัจจุบันก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรนะครับผมแล้วก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวจังหวัดอุดรธานีรวมถึงจังหวัดข้างเคียงที่มีธุระที่ต้องมาเมืองอุดรด้วยนะครับผมอยู่ติดกันไปก็จะเป็นสถานที่ราชการนะครับผมก็จะมีสาธารณสุขมีโรงพยาบาลมีสถานีตำรวจนะครับเพียงแค่เดินข้ามไปอีกฝั่งถนนนะครับผมก็จะเป็นวัดมัชฌิมวาทนะครับผมที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดอุดรธานีก็คือหลวงพ่อนาคนะครับผมพระพุทธรูปที่อยู่ในตำนานการสร้างเมืองอุดรนะครับผมตั้งแต่แรกเริ่มนะครับผมในปัจจุบันก็ตั้งอยู่หน้าพระอุโบสถนะฮะใครจะไปบูชากราบสักการะส่วนใครที่ ชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเครื่องนะครับผมบูรพาจารย์เกจิอาจารย์นะฮะก็ วัดมัชฌิมวาทนี่จะเป็นวัดของหลวงปู่ดีเนาะนะครับผมหลวงปู่ดีเนาะท่านก็ถือได้ว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่นะครับผมซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดอุดรในอดีตนะครับผมจนกระทั่งปัจจุบันนะครับผมพระเครื่องหรือเหรียญของท่านนะครับผมเป็นเหรียญพระเกจิอาจารย์นะครับผมของเมืองอุดรที่เก่าแก่รูปหนึ่งนะครับผมเหรียญของท่านรุ่นแรกนี้สร้างปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกนะครับผมเหรียญในรุ่นที่สองแล้วก็รุ่นที่สามนะครับผมซึ่งสร้างในวาระเดียวกันสร้างในปีพศสองพัน ห้าร้อยห้านะครับผมส่วนในรุ่นถัดมานี่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นี่จะไม่ทันแล้วนะครับผมเพราะว่าหลวงปู่ดีเนาะนี่ท่านมรณภาพในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสามนะครับผมใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องนะครับผมก็เข้าไปติดต่อสอบถามเรื่องราวต่างๆนานาในวัดได้นะครับผม สำหรับในเทปนี้นะครับผมก็ ดีใจแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับผมจริงๆต้นศรีมหาโพธิ์นี่ผมผ่านไปผ่านมาหลายครั้งนะครับผมมาในครั้งนี้นี่มีโอกาสเดิน รอบๆต้นนะครับผมสูดไอโอโซนสูด ความบริสุทธิ์นะครับผมของ ต้นศรีมหาโพธิ์แล้วนะครับผมก็จะขออนุญาตยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เรื่องราวดีๆร่วมกันครับ